ในส่วนของบราวน์ซูก้านะคะ เจ๊ปานจะใช้น้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลที่เอาไว้ใส่พวกเฉาก๊วยนะคะ เราก็เอามาผสมกับน้ำก่อน อันนี้ยังไม่ต้องลงกระทะ เอ้ย ยังไม่ต้องลงเตานะคะ เราเอามาคนให้ละลายก่อน ให้น้ำตาลกับน้ำเข้ากันก่อนนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายกับน้ำเสร็จแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเปิดแก๊สไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลมาตั้งมาเคี่ยวนะคะ ให้เขาเหนียวเป็นน้ำเชื่อมเลยค่ะ ระหว่างรอน้ำ ระหว่างรอเดือดนะคะ เจ๊ปานก็ปิดฝาก่อน พอดีกระทะใบนี้เขามีแบบฝาปิดด้วยนะคะ สะดวกมาก น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เปิดฝานะคะ แล้วก็เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะเหนียวข้นนะคะ น้ำตาลเหนียวข้นประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ ปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวพอเขาเย็นกว่านี้เนี่ย เขาจะเหนียวขึ้นกว่านี้นะคะ รอให้เขาเย็นก่อน ในส่วนของบราวน์ซูก้านะคะ เจ๊ปานจะใช้น้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลที่เอาไว้ใส่พวกเฉาก๊วยนะคะ เราก็เอามาผสมกับน้ำก่อน อันนี้ยังไม่ต้องลงกระ ยังไม่ต้องลงเตานะคะ เราเอามาคนให้ละลายก่อน ให้น้ำตาลกับน้ำเข้ากันก่อนนะคะ น้ำตาลละลายกับน้ำเสร็จแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเปิดแก๊สไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลมาตั้งมาเคี่ยวนะคะ ให้เขาเหนียวเป็นน้ำเชื่อมเลยค่ะ น้ำระหว่างรอเดือดนะคะ เจ๊ปานก็ปิดฝาก่อน พอดีกระทะใบนี้เขามีแบบฝาปิดด้วยนะคะ สะดวกมาก น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เปิดฝานะคะ แล้วก็เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะเหนียวข้นนะคะ น้ำตาลเหนียวข้นประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ ปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวพอเขาเย็นกว่านี้เนี่ย เขาจะเหนียวขึ้นกว่านี้นะคะ รอให้เขาเย็นก่อน